สวัสดีค่ะ Gen Z Reporter วันนี้อยู่กับภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะคะว่า ขยะจะสามารถใช้แทนเงินสดเพื่อแลกซื้อสินค้าได้ค่ะ แต่ต้องเป็นร้านพิเศษอย่างร้านศูนย์บาทเท่านั้น ที่เราจะเพิ่มมูลค่าให้กับขยะ จนสามารถจับจ่ายซื้อของกันได้แบบนี้ค่ะ
ร้านศูนย์บาท ภายใต้แนวคิดการเป็นร้านค้าอเนกประสงค์ ที่กองกิจการนิสิต มหาวิทยาลัยนเรศวรได้จัดขึ้น เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในด้านสิ่งแวดล้อมให้กับนิสิตและบุคลากร ซึ่งเน้นรณรงค์ภายในมหาวิทยาลัย
จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเราเริ่มจากเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับน้องๆที่มีความเป็นจิตอาสาแล้วก็อยากจะ เข้ามาช่วยในการดูแล สิ่งแวดล้อมโดยการคัดแยกขยะแล้วก็เอาขยะที่คัดแยกเนี่ยไปขายนะครับเริ่มจากคัดแยกกล่องนมก่อนตอนนั้นไม่ได้ขายครับเอากล่องนมเนี่ยเอาไปบริจาคเพื่อที่จะทำหลังคานะครับแต่ว่าพอมี ขยะอื่นๆที่เราคัดแยกได้แล้วก็ต้องการที่จะ สร้างเพิ่มมูลค่าเราก็ น้องๆก็เอาไปขายจนได้เงินมานะครับก้อนหนึ่งเราก็พยายามคิดว่าเราจะทำอะไรกันดีนะครับส่วนหนึ่งก็คือการที่จะซื้อของอะไรต่างๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆ ที่จะต่อยอดต่อไปนะครับว่าสามารถเอาขยะต่างๆเนี่ยมาแลกเพราะบางคนก็ไม่ได้อยากจะได้แลกเป็นตัวเงินนะครับอยากจะได้แลกเป็น สิ่งของหรือทำเพราะอยากทำเฉยๆนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆครับตอนนี้ก็เริ่มขยายผลต่อไปเรื่อยๆครับ
ปัจจุบันมีนิสิตจำนวนมากที่สนใจเข้าร่วมโครงการ โดยพวกเขาเอาขยะบางส่วนที่สามารถรีไซเคิลได้มาแลกเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน
ที่เอาขยะมาโครงการนี้ก็เพราะว่า เราอยู่หอพักใช่ไหมคะแล้วทีนี้เราซื้อน้ำจากมหาลัยอะไปที่หอพักแล้วปรากฏว่ามันก็เป็นขยะก็เลยเอามาโครงการนี้ดีกว่าเพราะว่ามันได้ประโยชน์มากกว่าเป็นการช่วยลดโลกร้อนด้วย
ก็กิจกรรมนี้นะคะก็ช่วยสร้างจิตสำนึกนะคะให้เราเนี่ยมองเห็น ประโยชน์ของขยะค่ะที่เราทิ้งกันทุกวันนะคะแล้วก็ กิจกรรมนี้นะคะสามารถทำให้เราประหยัดเงินได้ด้วยค่ะเพราะว่าขยะที่เรานำมาแลกกับข้าวของเครื่องใช้นะคะทำให้เราไม่ต้องเสียเงินซื้อมาค่ะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ด้วยค่ะ
โครงการร้านศูนย์บาท ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เยาวชนได้มองเห็นถึงคุณค่าของเหลือใช้ ไม่เป็นเพียงแค่ขยะ เมื่อผ่านกระบวนการผลิตก็จะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง ซึ่งเป็นการประหยัดทรัพยากร รวมทั้งปริมาณขยะก็มีจำนวนลดลง ซึ่งจะส่งผลดีต่อทั้งสิ่งแวดล้อมและตัวเรา นักข่าวพลเมือง ภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รายงาน
แม้จะไม่มีเงินสดก็สามารถซื้อสินค้าได้ โดยการใช้วัสดุรีไซเคิลแทนค่ะ และยังเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับเราอีกด้วย กิจกรรมนี้ถือเป็นการเพิ่มคุณภาพให้กับชีวิต เพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งแวดล้อม และรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไป คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวกับนักข่าวพลเมืองได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ